ปล่อยให้เขาเหยียดหยามตามใจเขา แค่ใจเฮาฮู้อยู่แก่ใจ ไผสิดูถูกดูหมิ่นก็แล้วไป เอาคำเว้าอวดใหญ่มาเป็นแฮงผลักดันในชีวิต แฮงว่ากูบ่ดี กูสิเฮ็ดจนมึงว่าบ่ได้ มึงเหยียดหยามกูมื้อนี้ มื้อหน้ามึงต้องเปลี่ยนคำเว้าใหม่ ฮู้จักเคารพหัวใจคนอื่น เฮาใหญ่ย้อนคำเขา บ่ได้ใหญ่ย้อนคำคน อย่าไปสน อย่าเก็บมาถิ่มเป็นปมในใจ คนสิมักเฮาหรือบ่มักเฮามันบ่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเฮาเฮ็ดดีปานใดหรือบ่ดีปานใด แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเฮาเฮ็ดถูกใจเขาบ่ คนเฮาหลายล้านความรู้สึก บางเทื่อเฮ็ดดีแปตาย สุดท้ายบ่ได้ดีก็มีถมไป เฮ็ดชั่วได้ดีก็มีบักหลาย ว่าแต่เฮาสิเฮ็ดชั่วเฮ็ดหยัง ในเมื่อความชั่วบ่ได้เฮ็ดให้ชีวิตเฮาอยู่รอดปลอดภัย อยากเป็นคนดีมันบ่ยาก แค่อย่าไปเฮ็ดให้ไผลำบาก อย่าไปทำร้ายคนอื่น โกงกินคนอื่น บ่ใส่บาตร บ่เข้าวัด บ่ฟังเทศน์ บ่ได้หมายความว่าเฮาเฮ็ดบาป คนเฮามีเส้นทางเฮ็ดความดีแตกต่างทางความคิดความเชื่อ บ่ต้องไปคิดฮอดการเฮ็ดบุญสุนทาน ถามเจ้าของดีๆ มื้อนี้ยังเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนบ่ ถ้ายังเฮ็ดอยู่ ให้เปลี่ยนเส้นทางอื่น หาเส้นทางใหม่ ถ้าใช้ชีวิตลำบากคนอื่น เฮ็ดคนอื่นเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยาก อันนี้บ่ควรเฮ็ด บาปบุญเป็นโตแบบใดเฮาบ่ฮู้ แต่ความจริงชีวิตมันคือความจริง เฮ็ดบ่ดีเฮ็ดชั่วก็สมแล้วที่ถูกด่าถูกจ่ม เฮ็ดดีก็ถูกชมถูกอวยพรยินดี คนอื่นมอบโอกาสให้โอกาส เว้าบ่ถูกหูคนอื่นเขาก็บ่อยากเว้านำ ลองเบิ่งโตเจ้าของดีๆ ว่า มื้อนี้เฮ็ดดีเท่าที่เฮาฝันเฮาหวังไว้ไป เฮ็ดดีที่สุดหรือยัง เขาเหยียดหยามฐานะเงินทองยศถา ก็ซ่างเขา บางเรื่องมันก็เป็นความจริง ก็แม่น เฮาบ่ได้เกิดมาเทิงกองเงินกองทอง บ่ได้ใส่สูทผูกไทขับรถคันใหญ่ แต่บ่ได้หมายความว่าเฮาสิเฮ็ดบ่ได้ มีคนจนติดดินเขาสำเร็จให้เห็นหลายต่อหลายคนแล้ว บ้านเฮาบ่ได้แร้นแค้นขนาดนั้น มีที่มีทางเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บ่ได้อยากให้ซุคนมองว่าเกิดมาจากความบ่มีบ่มี ยากจนยากจน ครอบครัวแตกแยกแตกแยก ถ้าคิดวนอยู่แบบนี้ มื้อใดสิไปคว้าอนาคต คิดใหม่คิดต่อ อย่าคิดวนฉายภาพซ้ำไปซ้ำมา โลกมันยุคใดแล้ว โอกาสสร้างเงินสร้างอาชีพลอยในอากาศหลายบักคัก ผืนดินถิ่นบ้านมีชีวิตพอเพียง ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว พอใจในจุดที่เฮามี ยินดีในจุดที่เฮาเป็น สุขบ่สุขมันอยู่ที่ใจเฮาบอก คนอื่นบอกให้ใจเฮารู้สึกบ่ได้ ผมบอกให้พี่น้องมีความสุขบ่ได้ บอกให้สมหวังผิดหวังบ่ได้ แต่ผมแค่บอกในสิ่งที่มันคือความจริงของชีวิต ถ้าถืกไผเหยียดปล่อยเหยียดไป แล้วถ้ามื้อหนึ่งเฮาเฮ็ดได้ เฮาสิโคตรภูมิใจว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการพยายามตั้งใจ เอาชนะใจเจ้าของที่มาจากคำคนเหยียด